ไม่นะทุกคน นี่ผมตกไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะแต่ว่าที่นี่มันคุ้นๆนะ รู้แล้ว ผมตกอยู่ใน Backroom โอ้ไม่จริงนะ แล้วผมจะเจอกับอะไรบ้างเนี่ย สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับ The Game Dmod นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งเกมนี้ เป็นเกมแนว sandbox นะครับ เกมเนี้ย มันทำแบบเหมือน Gmod อะทุกคนรู้จัก Gmod ไหม ที่เป็นเกมแนว sandbox แต่ว่ามันอยู่ในคอมอะซึ่งมันก็ต้องเสียตังค์ในการซื้อนะ ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่คล้ายๆกับ Gmod นะ นั่นแหละ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาทำ challenge ในการหนีซอมบี้ใน Backroom นั่นเองวู้ โอเค นี่ครับหนีซอมบี้ใน Backroom เดี๋ยวมาหนีซอมบี้ใน Backroom กันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเสกซอมบี้มาก่อน เดี๋ยวซอมบี้ สวยละ เอาไปดิ ขอแป๊บนึงนะ ขอเซตก่อน เดี๋ยวผมขอเสกซอมบี้มาก่อนนะครับ เอาตรงนี้เลยตรงกลาง โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เสกซอมบี้มาแล้วนะ โอ้เผื่อตีซอมบี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมนะจะเปิดให้ซอมบี้เนี่ย มันวิ่งไล่ผมเลยแล้วกัน นะฮะ 3 2 1 ไปเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหนีซอมบี้ครับไปเลย ความจริงเราไม่ต้องหนีก็ได้นะ ซอมบี้ตัวเนี้ยมันเดินช้า นะ ให้ตีให้ตี ไม่ตีหรอก แล้วก็หนีไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อ่ะ แต่เราก็หนีไปเรื่อยๆก่อนนะ ที่นี่คือ Backroom คือซอมบี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ นี่ ซอมบี้ สวัสดีนะเจ้าซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ไม่น่ากลัวเลย จากที่จะหนีซอมบี้มากลายเป็นล้อเลียนซอมบี้ไปซะแล้ว ว่าดีซอมบี้ ไปดีกว่า ซอมบี้ตัวนี้มันไม่ค่อยร้าวใจเลย ยิงทิ้งแล้ว เอ้ยยิงไม่โดน เอ้ยกระสุนหมดแป๊บนึง นี่เป็นไง ยิงแม่นวะล่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซอมบี้กันบ้าง นี่ เดี๋ยวผมขอรีวิวปืนก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นปืนพกนะ อันนี้เป็นปืนเขาเรียกว่าปืนลูกโม่ นี่ใส่กระสุนแล้วก็ โอเค อันนี้เป็น shotgun อันนี้เป็นปืนกล อันนี้จะเป็นปืนเลยเขาเรียกว่าปืนเลย มันก็กลเหมือนกันนะ นี่ มันยิงแล้วนะ อันนี้เป็นธนู นี่ อันนี้เป็น RPG นะครับ เราต้องยิงไกลๆหน่อย เดี๋ยวมันระเบิดใส่เรา อันนี้เป็น tool gun นะครับ คือ tool gun เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ Construction เนี่ยมันจะมีบอลลูน มี well มี remover เป็นบอลลูนเนี่ยมันจะทำให้ NPC ทั้งหลายเนี่ยลอยนะครับ ส่วน well นี่ผมไม่แน่ใจ อ้อ well ไม่แน่ใจอะ remover คือมันจะทำให้ส่วนตัวละครส่วนของตัวละครเนี่ยมันหายไป คือตัวละครเนี่ย คือถ้าเรากดตรงตัวละครอะสมมติเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะเสก ไม่ใช่เสก NPC เสกศพ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ศพของ NPC เอาไปศพเจ้าซอมบี้เลยกัน โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นโหมด remover คือถ้าเรากดตรงส่วนอื่นเนี่ย คือเขาจะหาย คือเขาไม่หายนะ เขาจะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าผมจะกดตรงตัว อ๋อ นี่ก็หายไป แต่ที่ง่ายกว่านั้นคือ clean up everything ครับ หายไปทั้งหมดเลย โอเค โอเคครับ อันนี้ก็เป็น Fire Cannon คือมันเอาไว้จับสิ่งของนะครับ อันนี้ นี่เป็นชะแลง เอาไว้ตีเฉยๆ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ โอเค เราแนะนำอาวุธให้ทุกคนได้หมดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามันสีซอมบี้กันต่อ โอเค ต่อไปเป็นตัวนี้ครับ ชื่อว่า Prison Zombie นะครับ มาหนีตัวนี้กันก่อน โอเค 3 2 1 โอเค ตอนนี้ครับ อ้าว ทำไมไม่เดิน เดี๋ยว โอ้ เดินแล้ว เดินแล้ว โอ้โห ตัวนี้เดินช้านะ ตัวนี้เดินช้าแต่ว่าเขาตีแรงมากนะครับ ไม่ให้ตีดีกว่า เดี๋ยวตาย นี่ ตัวนี้มันเดินช้านะ คือเขาเดินช้า โอ้โห เดินผ่านไปเดียวเลื่อนรถเลย คือเขาอาจจะเดินช้าแต่ว่าตัวเนี้ยมันตีแรงมากเลย แบบเป็นตัวละครที่มี damage แรงมาก แต่ข้อเสียก็คือการเดินช้านะครับ มา คือเดินช้า แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคน ตัวเนี้ยมันฆ่ายากด้วยนะ ตัวเนี้ยมัน คือมันแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมใช้ปืนลูกโม่ของผมแล้วกัน อ่ะ ในการทดสอบแบบ ตอนนั้นยิงซอมบี้ตายใช่ไหม เดี๋ยวตัวนี้นะ ต้องยิง2นัดครับถึงจะตาย โอ้โห มา เดี๋ยวไปหนีซอมบี้ตัวสุดท้ายกันดีกว่า โอเคมาทุกคนมาต่อกันเลย ทีนี้เราจะมาหนีซอมบี้ตัวสุดท้ายกัน เป็นซอมบี้ที่เด็ดมากๆก็คือ Fast Zombie ชื่อก็บอกเลยว่า Fast ที่แปลว่าเร็ว ตัวนี้ก็วิ่งเร็วแน่นอน เนี่ย เป็นตัวนี้นะครับ Fast Zombie ขอดูหน้ามันหน่อย นี่ แล้วดูเสียงมัน ฟังเสียงดี เสียงเหมือน Scorpion หรือว่าตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยว ขึ้นไปก่อน เปิดไฟฉาย หลังสามารถสั่งได้นะ ผมขออยู่ไกลหน่อยนะ เพราะว่าซอมบี้ตัวเนี้ยมันไวมากๆ มันสามารถเดินเร็วมากๆ โอเค เดี๋ยวจะมาหนีซอมบี้ตัวนี้กันเลย 3 2 1 อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาวิ่งไวมาก โอ้ มันวิ่งโคตรไว มันวิ่งไวมาก โอ้ย ตีโดนหรือเปล่า วิ่งไวมากครับ ตัวนี้มันวิ่งไวมาก แล้วดูเสียงมันมาใกล้ๆเรานะ เนี่ยมัน โห เฮ้ย น่ากลัว เป็นซอมบี้ที่น่ากลัวมากๆเลยนะ ชิบ นี่ไง จุกจุก โอ้ น่ากลัว น่ากลัว โอ้ น่ากลัวมาก ซอมบี้ที่น่ากลัว โอ้ โอ้ย โดนตี เฮ้ย ดำ เฮ้ย แต่ว่าตีเบามากเลย ลด เลือดลดไปแค่5เองนะ damage ตัวนี้ไม่เท่ากับไอตัวไพซ่าซอมบี้ ตัวนี้น่ากลัวมาก อย่ามายุ่งกับฉัน เอาไป ไปดิ ไปเลย นี่ ต้องใช้ปืนนี้จัดการนะ โอ้ย จะตายละ สิบะ มาดิ เป็นไงล่ะ ตายไปซะ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับซอมบี้นะครับ โอเค ซอมบี้ตัวแรกเนี่ย เป็นซอมบี้ปกติ เป็นซอมบี้ปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูชัดๆ ก็เป็นซอมบี้แบบนี้นะครับ มีถลกหนังบ้าง ตัวนี้เป็นซอมบี้ปกติ ส่วนตัวนี้ครับเป็นไพซ่าซอมบี้ ซึ่งตัวนี้มันน่ากลัวมากๆ ไพซันเนี่ย ซอมบี้ปกติเนี่ย คือมันจะ เดินแบบเดินช้าๆ แต่ว่ามันไม่ช้า เพี้ยนแหละ ลิ้นชอบเพี้ยน แต่ว่ามันไม่ช้าเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเดินช้าแต่ว่ามันตีแรงมาก ตัวเนี้ยมันเดิน แบบปกตินะครับ คือมันก็ไม่ได้เดินเร็วแล้วมันก็ไม่ได้เดินช้านะครับ แต่ว่าการตีเขาก็ปกติ คือตัวเนี้ยปกติทุกอย่าง ตัวเนี้ยเดินช้าแต่ว่าตีแรงนะครับ ส่วนตัวนี้วิ่งเร็วแต่ว่าตีเบานะครับ โอเค นี่ เนี่ย แล้วตัวเนี้ยข้อเสียของมันคืออะไร น่ารำคาญดูเสียงไหม ฟังเสียง โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อ้าว ทำไมเดินชนตายเลยอะ